อยู่กับผมน้องตู Channel นี่จะมาเล่นเกม Minecraft ใน mod Super Hero นี่ก็ถือค้อนทอ เราจะไปไหนเหรอ เราจะไปปราบ มันเป็นบอสตัวเนี้ย แต่ผมเสกแล้วมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ต้องบินหา แต่ก่อนที่จะบินหาต้องนอนก่อน เตียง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  มึงออกไปได้ไหม ดูนะผมจะทำอะไรกับ creeper ตัวนี้ ตายไปจ้ะ ออกไป กูจะนอน เย้ได้นอนแล้ว เราจะให้พวกเองตายอย่างมีความสุข เดี๋ยวหน้าต้องไปหามันก่อนมันอยู่ไหน สะกดรอยตามได้ ถ้าไม่เชื่อใครไม่เชื่อผมว่าผมเสกมันมา จะดูได้นี่ เล็กตุ้มเป๊ะเลย อันที่เล็กกว่านี้ก็ ไหนๆอะ โอ้ย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่แถวเนี้ยพี่น้องประชาชน วิ่งหา วิ่ง วิ่ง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 โอ้ยโอ้ย ติดอยู่นั่นแหละ อาจจะในนี้นะ อันนี้ก็ไม่มี โอ้ยติดอีก ไอ้แดงผมจะเล่น 1.16 ธรรมดา แต่มันเล่นไม่ได้ โอเคเราก็จะมาสู้กับมันเลย โดยการเราจะใช้ของประมาณนี้ RPG โอ้ย ปืนหล่นอีก RPG M4 แล้วก็แค่นี้แหละ แล้วก็นี่ แต่เราต้องเตรียมตัวเสกก่อนนะ ของประมาณนี้แหละ RPG RD โอเค แล้วก็ โอเค ต่อไปก็คือ M4 เอา จิบ M 16 โอ้ย M16 หายไปกันหมดเลย อยู่ไหนปืนหาย M14 นี่ไง อุ้ยทำไมฟาลังล่ะ D เอ้ย R P G P G ไม่ใช่ R G P แล้วก็ปืนสุดท้าย F N N ถอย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 แล้วก็จะใช้โล่กัปตันอเมริกาด้วย จากโล่กัปตันกลายเป็นโล่กัปตันเมากาว คุณผู้ชมอันนี้มันคือค้อนทองนะแต่ทำไมมันกลายเป็นอันเนี้ย เนี่ย มันคือ โอเคจะเสกเอา แล้วก็หัวหายไปไหน ครับ เอ้ย เอามึงกลัวคนดูเฉย ขนาดอัด ฮะ นั่นแหละ ทำไมไม่ออกมา ตอนที่ยังไม่อัดรู้กับมัน มันยังออกมาเลย สร้างใหญ่กว่านี้แล้วกัน ไม่รู้ทำไมมันไม่ได้ โอเคได้แล้ว เตรียมตัว เอา โอ้ย เอา นี่มันวัน กัปตันเมากาวมาแล้ว ทำไมไม่หนีกัปตันเมากาว RPG ไม่ต้องช่วยแล้ว เอาลืมใส่ลูกกระสุนอีก เอา นี่ เดี๋ยวทำไมมันนัดเดียวเอง ไม่ใช่ทำไมมันโดดจัง RPG อันนี้ใช้ อันนี้ไม่ใช้แล้ว เอาไหมลองยิง ลองยิงไหม มันจะได้ไหม อันนี้เอามา อ้าว คอนโทรล อ้าวโลกับตาไม่ควรแล้ว
พอแล้วมันยาวแล้ว
ไม่ มันยาวๆ ชิบดูดิทำไมมันไม่ มันออกมาแล้ว ตีตีตี ตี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  อุ้ย มันก็ไม่ดูเจ็บมึงอยู่ไหน ล็อก ยิง ไม่โดน เดี๋ยวไม่แม่น ไม่มันลบ เห็นไหมนัดเดียวหมดไหม
ยิงได้แล้วก็จบสักที
ยังไม่จบ
มันยาว
ถ้าใครไม่เชื่อว่ามันโหดจริงเดี๋ยวจะไปสู้กับ Ender Dragon ให้จริงผมสร้างไม่เป็นตอนนี้สร้างไปแล้ว
ช่วยกดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า
ยัง เอา20ไปเลย อยู่ไหน
คนไม่ดูยาวหรอก คนไม่ดูยาว
อุ้ย อ้าว ไม่เอา เตรียมใส่แม็กใส่แม็ก ใส่ ยิง อ้าว จุ๊บมาแล้ว ลองยิงมันก่อนนะ ทำไมยิงไม่เข้าวะ หลบเก่งเหรอ เอาหลบเก่ง เอ้ายิงไม่โดนอีก ยิงไม่โดน
ดราก้อน ยิง
ยิง อ้าวมันหลบทัน ขอพังมันแป๊บ จุ๊บ นี่ มันมาหาตัวเลย เอา นึกว่ามันหมด
ไม่ตาย มันไม่ตาย
นี่ไงโดนไปหนึ่งดอก คอนทอมเห็นหมดเลย เอาปลามาถึงอีก ต้องไปหาจริงเหรอ ไหน อ้าวจะกลับไปโลกนี้ไม่ได้แล้ว นี่โอ้พังไปสิโอ้ นี่ ขอเก็บปืนก่อนนะมีน้องไปใช้เว้ย ปืนลั่น มันลงมาแล้ว จิบตูด หนังเหนียวเป็นเหมือนกันนะเนี่ย ยิงไม่เข้าสักนัดเลย หนังเหนียว อุ้ยหนังเหนียวจังวะ ขนาดใส่ไฟยังไม่เข้า ขนาดอันนี้ ยิง Wither Skeleton ยังตายในนัดเดียว หนังเหนียวจริงเหรอ ไม่เข้า หลบทัน เอาค้อนหาย มาแล้วมันจะเข้า ต้องขอกำลังเสริม จากว.1 และว.2 จากลุงตู่ด้วยนะ โอเค พร้อมยังที่จะกลายพันธุ์พร้อมแล้ว ฆ่ามัน อาจจะให้แกเป็นสีม่วง เป็นไม่ได้ อันก็ลองหมา ไม่ใช่หมาไหม หมาอยู่ไหน ชุตายไปซะ ตายไปซะเอ้า นึกว่าไม่ตาย เอาหมาทำสี มึงไม่ยอมให้กูทำสีมึงก็ตายไปซะเอ้า เอา ตาม บินเร็ว โอ้ ได้กัน ตามฆ่ามันให้ได้ จะปิดฉากมันเนี่ย เดี๋ยวนะตอนนั้นจำได้ว่า เราน่าจะต้องกลับโลกแต่เรากลับโลกไม่ได้มันเสกไม่ได้ขนาดเกมโหมดดูนะ แล้วก็ต่อไปดูเนี่ย มันไม่สามารถเสกได้
แค่นี้ก่อน แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า
แค่นี้นะพี่น้องประชาชน พบกัน คลิปต่อไปนี่คลิปต่อไปนั่นก็คือเกม Free Fire นะเกม Free Fire เนี่ยก็จะมาตอนที่เล่น Minecraft เสร็จ
บ๊ายบาย
เพราะว่าไม่อาจตั้ง1 เดือน คิดถึงท่านผู้ชม
กดติดตามกด Subscribe อะไร
กดติดตามและกด Subscribe ให้กันด้วยนะ